ออกง่ายอนุมัติไวครับ มา NK ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่สามารถวันนี้นะคะ
ครับผม
คุณพี่สามารถเขามารับรถนี่นะคะ All New นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นี่เองนะคะ ที่เราเพิ่งจะไลฟ์ไปสดๆร้อนๆ แล้วก็ทำเรื่องผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันนะคะว่าการอนุมัติเป็นยังไงบ้าง แล้วพี่เซลล์อ่ะช่วยดันเรื่องจริงหรือเปล่า เหมือนอย่างที่เราโปรโมทไปไหมโปรโมชั่นได้จริงไหมกับที่เราโปรโมทไปนะคะ พี่สามารถการอนุมัติเป็นไงบ้าง
ดีครับดีทุกอย่าง โปรโมชั่นก็ได้เต็ม หมื่นแปดพันแถมได้ค่าน้ำมันกลับบ้านอีก
โอ้โห
สี่พัน บาทครับ อนุมัติไวมากเลยครับ จริงครับพี่ อยากให้มาลองดูครับ
เคสนี้ อ่าใช่ไหม
จริงครับสองคันครับ
ลูกค้าซื้อคนเดียวสองคันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คะอย่างที่บอกนะคะ NK มหาชัยเรา อย่างนี้นะคะทำได้จริงไม่จกตานะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ